ของพรหลวงปู่จันทร์เรือดีจากกันทรลมสก Sisaket เจอกับใครไม่เจอเจอเรือดีเรือเด่นในนามของเทพนารายณ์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 อยู่ร่องน้ำเงินต่างคนต่างอัดต่างคนต่างฟัดต่างคนต่างบดต่างคนต่างเบียดต่างคนต่างเสียดสอสอตบมือเชียร์ไว้
มาแล้วดูช่วงท้ายต่อมาต่อมาเขาจะขาดเลยมาขาของพระพุทธของของพระพุทธสังขารสอนสอนประกาศมาเฉลิมขวัญในเที่ยวนี้มาดูตัวของหลวงปู่จันทร์อยู่รอบน้ำนะอยู่รอบน้ำนะเขียวจากบ้านของไปหาเขาเขียวตัวจะไปไล่แสงแดงดูตัวเทพสลายสีขาวจากบ้านต่อมาเริ่มจะพายเริ่มจะพายไล่แสงไปไล่บนไล่ไปไล่ไปก่อนขอดูตัวบอลได้แสงได้หรือไม่ได้
ได้ไม่รู้ที่รู้รู้ทั้งสองลำแสงไม่อันฟ้าเดียวกันไม่เปลี่ยนสองไม่เปลี่ยนสีไม่เคยดูคุณบุญบารมีเพื่อสีไม่เป็นดังในทางทางในหัวมันจะว่าสุรชัยก่อนในทางว่าสมพายในหลายดูที่ว่าใครจะไม่มีไม่คงคาแม่ตาต่อตา
รอสักครู่ครับรอสักครู่ครับ
ร้อยสุดท้ายร้อยสุดท้ายพรหลวงปู่จันทร์พรหลวงปู่จันทร์ล่องน้ำแดงมาดูเทพนารายณ์นารายณ์ปู่จันทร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 ์แล้วก็ไหล หัวเข้าเส้นชัย
เอาละ ต่อหน้าท่านสสพกามาศ ใครจะอยู่ใครจะไปครับเรือดีเรือเด่นในนามของเมือง
ครับครับว่าไงครับ
สก Sisaket
ครับ
เจอกับใครไม่เจอครับ
อ๋อผมไม่ได้ขับมาห้าหกปีแล้วครับเลิกแล้วครับเลิกขับแล้วครับมาอยู่ต่างจังหวัดแล้วครับ
รอฟังผลจากคณะกรรมการชุดสารไทยคงประกอบไปด้วยปาบุญจิ้นหมาฮั่นหวังเฉาและแม่นางชี เชียวหัว ให้การตัดสินเรือที่ชนะในเที่ยวนี้ได้แก่เรือ เรือ พรหลวงปู่จันทร์ล่องน้ำแดง ครับปรบมือครับพี่น้องครับ แม่ ผลการตัดสินชนิดเฉียดฉิวเส้นยาแดงผ่าแปดครับ เอา ขอบคุณ